กุ้งเผานะคะ กล่องละ100นะคะ กล่องละ150บาทนะคะ กล่องละ180บาทนะคะ ข้าวหน้าปลาสลิดนะคะ กล่องละ45บาทนะคะ สเต็กหมูนะคะชุดละ69บาทนะคะ สเต็กไก่นะคะชุดละ59ค่ะ สเต็กปลานะคะชุดละ59นะคะซี่โครงไก่อบนะคะ กล่องละ40บาทนะคะ ไก่อบนะคะ กล่องละ65นะคะ ไก่อบครึ่งตัวนะคะ130นะคะ ไก่อบ1ตัวนะคะ260บาทนะคะ พิซซ่าหน้าคาโบนาร่าแฮมชีสนะคะ พิซซ่าแฮมชีสค่ะ พิซซ่าไส้กรอกชีสนะคะ พิซซ่าเบคอนชีสนะคะ พิซซ่าข้าวโพดชีสนะคะปลาทูต้มเค็มนะคะ ตัวละ15บาทนะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้านุ่มมาเดินตลาดนัดแฟลตทหารเรือนะคะ หลังเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระนะคะ ตลาดนัดแฟลตทหารเรือนะคะ มีวันเสาร์เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ถึง2 ทุ่มค่ะ ต้มยำไก่บ้านนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะชุดละ50 บาทนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนและขาหมูนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะชุดละ50 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขนมหวานนะคะถุงละ10 บาทนะคะ
ทุกอย่างเลยจ้า ขนมหวานจ้า
ขอบคุณค่ะ พิซซ่ามินินะคะชิ้นละ10 บาทนะคะ พิซซ่าหน้าต้มยำกุ้งนะคะ พิซซ่าหน้ากุ้ง spicy นะคะ พิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะ พิซซ่าหน้าปูอัดชีสนะคะ พิซซ่าหน้าปูอัดไข่กุ้งนะคะ พิซซ่าหน้าคาโบนาร่าแฮมชีสนะคะ พิซซ่าแฮมชีสค่ะ พิซซ่าไส้กรอกชีสนะคะ พิซซ่าเบคอนชีสนะคะ พิซซ่าข้าวโพดชีสนะคะ พิซซ่าหน้าผักโขมอบชีสนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านสแต็กสเต็กนะคะ เบอร์เกอร์ไก่นะคะชุดละ25 บาทนะคะ สเต็กหมูนะคะชุดละ69 บาทนะคะ สเต็กไก่นะคะชุดละ59ค่ะ สเต็กปลานะคะชุดละ59นะคะ ขอบคุณค่ะ ซี่โครงไก่อบนะคะ กล่องละ 40 บาทนะคะ ไก่อบนะคะ กล่องละ 65 นะคะ ไก่อบครึ่งตัวนะคะ 130 นะคะ ไก่อบหนึ่งตัวนะคะ 260 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ หอยแมลงภู่นึ่งนะคะถุงใหญ่นะคะ 40 บาทนะคะ ถุงเล็กนะคะ 20 บาทนะคะ หอยแครงลวกนะคะ ครึ่งโลนะคะ 100 บาทนะคะ กุ้งเผานะคะ กล่องละ 100 นะคะ กล่องละ 150 บาทนะคะ กล่องละ 180 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ แมลงสดนะคะ จิ้งหรีดไข่นะคะ ถุงละ 50 บาทนะคะ สดิ้งไข่นะคะ ถุงละ 50 นะคะ กระชอนนะคะ ถุงละ 50 นะคะ ดักแด้สดนะคะ ครึ่งโล 60 บาทนะคะ ดักแด้สดนะคะ 1 โลนะคะ 100 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านยำขนมจีนและก็ยำแซ่บนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วนะคะ กล่องละ 100 นะคะ แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ กล่องละ 100 นะคะ ยำขนมจีนนะคะ ราคาเริ่มต้นกล่องละ 60 บาทนะคะ เมี่ยงนะคะ ราคาเริ่มต้น 60 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ปลาทูมันเค็มน้อยนะคะ ตัวละ 70 บาทนะคะ ตัวละ 80 บาทนะคะ ปลาซาบะนอร์เวย์นะคะ ตัวละ 120 บาทนะคะ ไตปลาแห้งนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ กระปุกละ 50 บาทนะคะ ปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ ตัวละ 100 บาทนะคะ ปลาทูต้มเค็มนะคะ ตัวละ 15 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ส้มไต้หวันนะคะ โลละ 50 บาทนะคะ สละอินโดนะคะ โลละ 70 บาทนะคะ แอปเปิลนะคะจานละ 50 บาทนะคะ สาลี่นะคะจานละ 50 บาทนะคะ องุ่นไร้เม็ดนะคะ โลละ 100 นะคะ ขอบคุณค่ะ ขนมไทยโบราณสูตรแม่ศรีไพรนะคะ กล่องละ15 บาทนะคะ มีล็อกช่อง มีขนมเปียกปูน แล้วก็เปียกปูนกะทิสดนะคะ ขนมเปียกปูนโบราณนะคะ กล่องละ15 บาทนะคะ เปียกปูนกะทิสดนะคะ กล่องละ15 บาทนะคะ ลอดช่องนะคะ กล่องละ15 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ นายนวลหมูทอดนะคะ ไม้ละ10 บาทนะคะ หมูทอดไม้ละ10 บาทนะคะ มีแบบรสเผ็ดนะคะ แล้วก็รสดั้งเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้วยละ5 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะคะ ธรรมดา 45 นะคะ พิเศษ 55 บาทนะคะ ปลากายฟักนะคะ และปลากายมะเขือนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวโพดต้มนะคะ ตะกร้าละ 25 บาทนะคะ สีเหลืองนะคะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็ดพะโล้นะคะ ตัวละ 460 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวคลุกน้ำพริกปลาสลิดนะคะ กล่องละ 50 บาทนะคะ ข้าวหน้าปลาสลิดนะคะ กล่องละ 45 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ชิ้นละ7 บาทนะคะ 10 ชิ้นฟรี 1 ชิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ คุณอรวรรณนะคะ ชุดละ20 บาทนะคะ กล่องละ20 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ